สัตว์ประหลาดร้ายพุ่งเข้ากัดมือของชายคนนั้นจนขาดในพริบตาทว่าทันทีที่เลือดหยดสุดท้ายร่วงลง มือของเขากลับฟื้นคืนสภาพขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ แต่สิ่งที่ฟื้นขึ้นมานั้นไม่ใช่สติปัญญา หากคือพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เขาเกิดมาในตระกูลประหลาด ตระกูลที่มีความสามารถในการได้รับพลังจากสิ่งที่กินเข้าไป บรรพบุรุษของตระกูลนี้เคยโอบกอดแผ่นดินอันกว้างใหญ่ และมีความฝันที่จะครอบครองพลังอันไร้ขอบเขต เพื่อสร้างอนาคตให้แก่เผ่าพันธุ์ พวกเขาเชื่อว่าสัตว์ในตำนานที่มีหัวเป็นวัว ร่างเป็นมนุษย์ มิโนทอร์ คือกุญแจสำคัญแห่งพลังนั้น ว่ากันว่าผู้ที่กินเนื้อของมันจะได้รับพลังที่สามารถทะลวงสวรรค์และปฐพีได้ แล้วเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นจริง ชายคนนั้นได้ครอบครองเนื้อมิโนทอร์มาอยู่ในมือ แต่โชคชะตากลับโหดร้าย ทุกคนในตระกูลที่เคยกินมันไม่มีใครรอด บางคนสิ้นใจในทันที บางคนอยู่ได้เพียงเดือนเดียว ส่วนคนที่ได้รับพลังก็ทนแรงกดดันไม่ไหว ร่างแตกสลาย เลือดทะลักจากรูทั้งเจ็ดของร่าง ชีซุย บุตรหลานผู้บ้าคลั่ง โกรธแค้นที่การทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าล้มเหลว เขาโยนศพเหล่านั้นขึ้นชั้นวางอย่างไม่แยแส แต่ขณะนั้นเอง ม้วนกระดาษโบราณหล่นลงจากมือของศพโดยบังเอิญ สิ่งนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง มันคือบันทึกที่กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง คูโด สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายนางเงือก ที่ว่ากันว่าผู้ใดกินเนื้อและเลือดของมัน พร้อมกับสิ่งมีชีวิตอีกชนิด จะได้พลังสำรองที่ไร้ขีดจำกัด แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ไม่มีสมาชิกในตระกูลคนใดที่กินเนื้อทั้งสองชนิดแล้วรอดชีวิตได้เลย แม้แต่คนเดียว จนกระทั่งรุ่นที่ สิบแปด มาถึง รุ่นของคูโด เด็กหนุ่มผู้ทุกข์ทรมานจากชะตาตระกูล ในคืนงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กๆกำลังรับประทานอาหารอย่างมีความสุข แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา พวกเขาเริ่มไอเป็นเลือด ล้มลงทีละคนจนเหลือเพียงคูโด เขามองรอบโต๊ะอย่างงุนงง ถามหาพี่ชายและพี่สาว แต่ย่าของเขาไม่พูดอะไร นางเพียงโอบกอดเขาแน่นราวกับสมบัติล้ำค่า แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้น ย่าของเขาเริ่มทำการทดลองอันบ้าคลั่ง ใช้คูโดเป็นหนูทดลอง ทรมานเขาด้วยวิธีประหลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คูโดค่อยๆสูญเสียแรงกายและหัวใจไปทีละน้อย แม้ร่างจะถูกแทงด้วยกิ่งไม้ ใบหน้าของเขากลับไร้ความรู้สึกใดๆ จนกระทั่งพี่สาวคนหนึ่งทนไม่ไหว อุ้มเขาหนีออกจากเงื้อมือของย่าได้สำเร็จ เมื่อเวลาผ่านไป เด็กชายที่รอดตายคนนั้นเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มชื่อควะ เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง คนที่ทำให้หัวใจของเขาอ่อนโยนอีกครั้ง แต่โชคชะตากลับไม่ปล่อยให้เขามีความสุขได้นาน ระหว่างทางทั้งสองพบกับสัตว์ประหลาดตนหนึ่ง มันจ้องมองหญิงสาวแล้วเรียกเธอว่าสัตว์ประหลาด คำคำนั้นกลายเป็นรอยแผลในใจของเธอ ความหวาดกลัวครอบงำ จนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ต้องจบลง แม้เรื่องราวจะจบลงด้วยความสูญเสีย แต่ด้วยนิสัยเรียบง่ายและหัวใจบริสุทธิ์ของควะ เขายังคงเป็นคนที่ใครหลายๆ คนตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ